เออวิชาต่อไป
ก็ว่า
ตัวละเด้
พ่อมันเป็นวิชาการวางแผน
อันนี้ก็บ่ออกเนาะพวกเจ้าก็ดู
เหมือน เหมือนที่ลูกเว้าไว้ให้พ่อฟังเมื่อวานช่วงแลงแลงว่า ลูกจะเขียนแผน เขียนแผนขึ้นมาเป็นฉบับจริงที่สุด วงเล็บแค่ไม่มีเงิน
อีหล่าคือบ่ไปฟังนำเพิ่น
แผนพัฒนาหมู่บ้านชุมชน
ใช่
อีหล่าฟังนั่ง
แค่แค่ไม่มีเงินมาสนับสนุนหรือสามารถ
อืม
นั่งฟังนั่งฟัง
ทำเองได้
เป็นแค่เพียงแนวทางให้กับชุมชน
อ่าครับ
นั่งฟังนั่งฟัง
นะคะพ่อ
ทีนี้ได้ข้อเสนอแนะมาจาก ท่านปลัดว่า ให้มาถามแผนพัฒน์กับพ่อ
แผนพัฒนาหมู่บ้าน
อืม
แผนพัฒนาหมู่บ้านกับพ่อ
อ่า
มันจะได้สอดคล้องว่าสมมุติมันมีอยู่ในแผนพัฒน์แล้ว
ถ้าโครงการผ่านก็หมู่บ้านสามารถนำไปต่อยอดได้ค่ะพ่อ
ถ้า ถ้าถ้าโครงการที่พวกลูกทำ ทำปุ๊บแล้วมันมีอยู่ในแผนพัฒน์อยู่แล้ว ก็จะเอาโครงการนี้ให้พ่อแล้วถ้าพ่อจะไปเสนอต่อก็
อืม
ได้อย่างเงี้ย
ท่านปลัดแนะนำมาอย่างนี้
ท่านท่านปลัดแนะนำมาอย่างนี้ก็เลยอยากจะ
อืม
แผนพัฒน์พ่อมีไหม
พ่อมีแผนพัฒน์ไหมคะ
พ่อพ่อไม่ได้ทำแผนพัฒน์เป็น มีแต่มีแต่รูปแบบในการประชุมประชาคมแผนพัฒน์พ่อไม่ได้ทำไว้
มันเป็นรูปแบบไหนครับ
ไม่เห็นไม่เคย
รูปแบบก็คือการประชุมกับคนในหมู่บ้านแล้วก็แบบหาแนวทาง
อ๋อเขียนเขียนปัญหามาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ปัญหาประมาณนั้นหรือเปล่าใช่ไหมครับ
มัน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 จะเป็น feel นี้ใช่ไหมพ่อ
มันเป็น feel นี้แหละแผนพัฒนาหมู่บ้านชุมชนมันมันมีการประชุมประชาคมอ่าการวางแผนเสนอแผน อยู่ประจำนั่นแหละแต่มามาช่วง มาช่วงอ่ามาช่วงยุคของนายกคนที่ผ่านมาเนี่ยเขาออกมาครั้งเดียว แต่ทุกนายกนั้นเขาออกมาทุกปีแผนพัฒนาแผนสามปีห้าปี ก็ในมีการประชุมประชาคมมีการบันทึก
กินข้าวไปหลายกินข้าวนำแม่บ่
กินเลยค่ะ
อย่างที่แผนเอ่อโครงการพระราชดำริเนี่ยมันก็ทำทุกปี
อิหยังมันลาบหมูบ่
อย่างที่แผนพัฒนาชุมชนแบบให้ถาวร อย่าง เรื่องสุขาภิบาลเรื่องอะไรต่างๆอุปโภคบริโภคนั้นก็มีการพัฒนามีการทำแผนกัน
โอ้ยหมอข้าวเหนียวห่อส่งกัน
ร่วมกันกับคณะอสมและสาธารณสุข
ว่ามีผักขี้เหล็กแกงใส่เนาะล่ะเนาะ
อยู่โดยตลอด ในส่วนการแผนพัฒนาเรื่องสังคมสิ่งแวดล้อม
ดาวอย่าฮ้อง เอ้าบักอันนี้มันมาเฮ็ดเนื้อมาเฮ็ดหยังเนี่ย
ถนนหนทางไฟแสงสว่าง ก็ทำกันทุกปี
โอ้
แล้วก็ในส่วนมันก็มี
ยมันเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเนี่ย
ถ้าว่าจะปัญหาก็ใช่เนาะ เขาไม่เขาไม่ปฏิบัติตามแผนที่ความสำคัญของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านชุมชนนำเสนอ ไว้ ตามแผนพัฒนาหมู่บ้านซึ่งมีมันมีบันทึกแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นรูปเล่มอยู่ เป็นรูปเล่มของของชุมของชุมชนย่อยเป็นชุมชนแล้วเป็นตำบล มันมีอยู่เป็นรูปเล่ม เขาเรียกว่าแผนพัฒน์ตรงนั้นใช่ไหม
น่าจะเป็น
ใช่ครับน่าจะประมาณนั้น
เออ
น่าน่าจะประมาณนั้นเพราะว่า
มันมีอยู่ของพ่อมันเป็นมีเป็นลูกเล่มเล่มใหญ่เล่มปึกนั่นแหละ
ลูกลูกก็ไม่เคยเห็นตัวจริงเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวพ่อจะหาให้ถ้าต้องการพ่อจะเอาให้
ครับขอเป็นแนวทางครับผม
อืมเป็นแนวทางพ่อเผื่อแบบ เผื่อปัญหา
เผื่อพ่อจะเอาไปต่อยอด
อืมเผื่อ
เอ้ยไม่ไม่ใช่เรียกว่าอะไรอะ
ตอนนี้ ตอนนี้ให้มันแบบว่ามันได้ผลประโยชน์ทั้งสองอะครับ
เออใช่
เออเราต้องไปถามดู ที่พ่อเสนอมาพ่ออยากได้โครงการเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนกั้นน้ำ
เราก็ถามแบบนี้ว่า
ปัญหาที่พ่อมองเห็นตอนนี้
สิ่งเออจากนี้เออปัญหาที่พ่อต้องแบบอะไรนะ
เราเอ้าเราถามแล้วพ่อเรื่องน้ำท่วมพ่อบอกเราว่าพ่ออยากได้
แต่น้ำท่วมคือปัญหาใหญ่ที่สุดเลยนะ
แผนพัฒนาร่างแผนพัฒน์ของชุมชนหมู่บ้านมันจะอยู่ในรวมกันทั้งสิบสี่หมู่บ้านอยู่นี่
เขื่อน โอ้
ครับ
ว้าว
ปัญหาใหญ่เลย
อ๋อ
เรา
แล้วล่าสุดก็มีล่าสุดนี้ก็จะแต่แต่ปีปีนายกที่ผ่านมาที่แล้วที่จบไปเนี่ย
ขี่ ถอยลงมานะ สอง
แสดงว่าไกล
เขาเขาออกมาครั้งเดียว
ไกล
ออกมาครั้งเดียวมาทำแผน ที่แผนที่สามปีห้าปีนั้นที่นายกคนก่อนร่างไว้นั่นเอาเข้าบรรจุไว้แล้วแต่เขาไม่ทำตาม
อันนี้ของโครงการแม่เราสามารถเอาอันนี้ไปทำได้
มันก็เลย มันก็เลยมีปัญหาในการพัฒนา เขาไม่ทำตามตามความต้องการในการแก้ไขปัญหาในชุมชน มันจะมีมันจะมีช่อยของแต่แต่ละ
อ๋อมันมันอาจจะมี
สิบสี่หมู่บ้านอยู่นี่
ดูในสารคดี
พ่อยกให้ไปก่อนเลย
อืม
สาม
ว่า
พ่อยกให้ไปก่อนเลยเล่มนี้นี่แหละคือตัวแผนพัฒน์ร่างของหมู่บ้าน มันจะมารวมกันอยู่นี่
คือมัน จะมีเอ่อ feel ว่า
สาม
ของโครงการใช่ไหมครับ
แล้วมันมัน
คือทั้งหมดเลย
ใช่แล้วมันจะมีโครงการเออเพิ่มเติมล่าสุดที่กรมชลประทานลงมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านไปมา
อ่ะ อืม
ค่ะ
พ่อได้เสนอไปว่าในการแก้ไขปัญหาโดยถาวรให้พี่น้อง ได้ดำรงชีพอย่างมีความสุขคือในการทำเขื่อนป้องเขื่อนตลิ่งอ่ะเป็นคันเขื่อน เป็นผู้พนังตลอดแนวซีหมู่บ้านเนี่ยชลประทานก็รับทราบลงบันทึกไปแล้ว
ผมว่าอย่างนี้นะ
ลงบันทึกไปแล้วจะไปนำเสนอต่อหน่วยงาน ว่าให้เป็นในทิศทางเดียวกัน
ครับ
ในตัวนี้
พ่อครับ เออ ตัวนี้นี่มันโครงการมันเขียนขึ้นมาอย่างพ่อ
ตัวไหน
ไอ้นี่
หมู่ไหนนี่
หมู่หมู่สิบสามครับ
หมูเรา
หมู่สาม
โครงการ
ยังไม่ทำ โครงการตัวนี้ก่อสร้างถนนดินแบบเลียบน้ำชีหมู่ที่
สิบสาม
สิบสามส่วนหมู่หกบ้านเครื่องพัฒนาหมู่จากวัดบุรพาเครื่องใต้ โครงการตัวนี้ เพื่อก่อสร้างถนนดินกั้นแม่น้ำชีจาก ศาลากลางบ้าน ยังไม่ทำถึงวัดบุรพาเครื่องใต้
โครงการก็ยังไม่เขียนใช่ไหมคะ
โครงการนี้มันนำเสนอเข้าไปนำ นำเสนอเข้าไปแล้วนะแต่เขาปัดปัดออกไปเขายังไม่ทำ เพราะว่ามันมีปัญหาที่ว่าตลิ่งมันทรุดแล้วก็ปีหกปีหกสองน้ำท่วมปีหกสามตีปต่อแล้วเขามาสำรวจระงับงด ว่าจะทำ มันมันก็เลยมาต่อเนื่องกันกับที่ว่าเขามาซ่อมตลิ่งอยู่ตรงนี้ อันนี้สรุปแล้วยังไม่ทำทั้งสิบสี่หมู่ทั้งสี่สี่ชุมชนนี้ยังไม่ทำเพราะว่าพ่อเสนอโครงการไปทำเป็นคันเขื่อน
พ่อเสนอ
ยกระดับขึ้นให้เป็นป้องกันน้ำ
พ่อแสดงว่าพ่อเสนอแล้วแต่เอกสารชุดนั้นโดนปัดตกไปแล้ว ถูกไหมครับหรือว่า
เขาไม่ทำเขา ก็ตีตกไปแล้วแหละ
หรือว่า
แต่มันมันจะมาเริ่มใหม่
หรือว่าเราหรือว่าหรือว่าเราจะย้ำไหม
เราจะทำใหม่เหรอ
ย้ำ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 ใหม่
พ่อ
ย้ำไหม
พ่อพ่ออยากย้ำไหม
เพราะ
เพราะว่าก็อยากย้ำสิเพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่
มันไม่เกินความสามารถใช่ไหม
มันเป็นสิ่งที่
ไหวไหว
ตอบโจทย์ที่
ไม่มีอะไรที่เราทำได้
พี่น้องในชุมชนทั้งสี่ชุมชนเนี่ย
ครับ
จะได้นอนตาหลับน้ำจะได้ไม่ได้เข้าท่วมบ้านน้ำจะไม่ได้ทะลักเข้าสู่พื้นที่การเกษตร
อืม ครับ
แต่ต้องบอกเขาก่อนนะว่าเราอาจจะไม่ได้ทำแบบ
แต่ว่าพวกหนูก็คือ
เพราะว่าพ่อเสนอไปกรมแล้ว
ครับ
ชลประทาน ที่เขาออกมาอาทิตย์ที่แล้วเสนอแผนภาพรวมไปเลยทั้งสี่หมู่บ้าน เขาก็ลงบันทึกรับทราบไปแล้ว
อืม
พ่อเสนอยกตัวนี้เป็นวาระ
เดี๋ยวเรา ลอง
นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปทำเป็น
ไม่เข้า
เป็นโครงการเป็นกระดาษ
อะไร
เอ สี่ มา
อืม
เดี๋ยวอาจจะเอาโครงการนี้เลยแหละไม่เราค่อยไม่ต้องเดิน
เออได้
เพราะว่าหนึ่งมันไม่ใช่ผลประโยชน์แค่คนเดียวมันทั้งหมู่บ้าน
ต้องภาพรวม
มัน
สี่หมู่บ้านสี่ชุมชนเลยถ้าทำเป็นเขื่อนเหมือนกับเขื่อน
เล่นใหญ่มะ
ไม่แต่จะบอกว่า
มันจะจบเลยไหม
คือกลัว
โอ้โห
นั้นจะเป็นแลนด์มาร์คที่แหล่งท่องเที่ยวด้วย
เจ้เจ้จะว่าไง
ครับ
ไม่ต้อง
เจ๊ว่าไงวะ
เราต้องเอาไปปรึกษาแกก่อนด้วย
เออเรา
เจ๊
เออ
เออเอาไปปรึกษาก่อนไหม
หาอะไรเป็นชื่อ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละ
ลูกลูกยังไม่รับปากนะพ่อเดี๋ยวลูกเอาตัวนี้
เออ
ไปปรึกษาอาจารย์ก่อน
ต้องไปปรึกษาอาจารย์ก่อนเรื่องนี้
ไปปรึกษาอาจารย์ก่อนว่าหนึ่งมัน มันเกินความสามารถไหม
ได้ เออใช่มันจะใหญ่ไปไหม
มัน
สองศักยภาพตัวนิสิต
อะไรเงี้ย
เขาจะเขียน
อาจารย์จะว่ายังไงเนี่ย
ใช่พอเดี๋ยว ให้ลูกนายเฟ
มันเรื่องความสามารถของเราสามารถของเราเราทำได้แค่เราทำได้เพราะว่าเราเป็นคนนำเสนอ
ใช่
อ่า
ข้อปัญหาเราเราเป็นเราเป็นด่าน
ได้ไหม
ถ่ายกว้าง
แรก
ตรงนี้แหละ
อ๋อ
คือในเรื่องของเม็ดเงินของอ่าของกรมเจ้าท่าของหน่วยงานของเขาน่ะเขามีเยอะอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเขาคิดจะทำไม่ทำแค่นั้น
ครับ มีเยอะอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่
อ๋อครับ
แต่ถ้าเขาทำมันก็จบแล้วก็จบไปโดยถาวร แล้ว มันจะไม่ได้เสียเงินของ ภาษีของประเทศของพี่น้องอีกต่อไป
ครับ
มันมันจะไม่ได้ซ้ำซาก
ถ่ายไว้ก่อนก็ได้นะแล้วเราค่อยมาคุยกันอีกที
ถ่ายไว้
เฮ็ดเป็นเขื่อนคือจั่งอั่นเขื่อนอั่นคู่เขื่อนของเขาน่ะแม่ลูก
ผมจะถ่ายหน้าให้
อ่าโอเค
เราเป็นทางเดินทางเข้าแล่นออกกำลังกายเป็นแลนด์มาร์คไปเลยน่ะแหม
อ๋อครับ
แบบนั้นลักษณะนั้น
อ่าอ่าอันนี้ถ่ายแล้วนะ
เหมือน
ที่พ่อเสนอไปที่เจ้าหน้าที่งานชลประทานรับจดบันทึกเอาไว้
เหมือน
เพิ่น
ถ้า
นั้น
เอาแบบมาสร้าง
ทำได้นี่ก็จะดีไปเลย
เหมือนของอะไรหรือเปล่าเหมือนอ่า
ดีไปเลย มันจะเชื่อมโยงกันแหล่งท่องเที่ยวของตำบลด้วย
ใช่ครับ อ๋อเหมือน
อืม
ของชุมชนด้วย
แก่งนวลจันทร์ไหมคล้ายๆกันไหม
มันจะมันจะมาเหมือนเออคล้ายๆนั่นแหละมันจะมาเหมือนกันแต่มันจะไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าพื้นที่มันไม่มี
เฉพาะวิ่งหรือเปล่าหรือเฉพาะ
มันจะได้อยู่ทางเดินอ่ะสี่ห้าเมตร
ก็รถรถคันหนึ่งอ่ะรถกระบะคันหนึ่งอ่ะ
รถคันหนึ่งอ่ะ มันทำได้อยู่แล้ว
ก็เหมือน ที่เราเอ่อถามข้อมูลเรื่องของแม่สถาบันที่บอกว่าแบบเอออย่าแบบ
เขาก็อยากให้เป็น
พัฒนาพื้นที่หลังแบบแม่น้ำชีเนี่ยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เพราะว่าเขาอยาก
ใช่
เขาอยากอัพให้มันเป็นขึ้นเป็นโฮมสเตย์หรืออะไรสักอย่างเนี้ยครับ
เหมือนแบบ เป็นโฮมสเตย์เป็นตลาดน้ำเพื่อแบบสร้างรายได้ให้ชุมชน
เออ พ่อพ่อคิดไว้ว่าจะ เฮ็ดเป็นตลาดน้ำอยู่ชุมชนนี่แต่มันมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของอ่าตลิ่งมันสไลด์นั่นแหละมาเฮ็ดเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดแล้วอีกเลยมันมันเลยบ่จบจักเทื่อ
ดินมันสไลด์ครับ
เออพ่อแปลงผักที่ว่ามันอยู่อันนั้นน้ำชีเป็นของรวมหรือว่าของคนใดคนหนึ่ง
ครับ
ของ
ผมผมผมไปถามมาแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็คือ ที่ตรงนั้นเป็นที่สาธารณะ
อะไรนะ
ใครใครไปถางคนนั้นได้
อืม
อ๋อ
ถางเยอะได้เยอะถางน้อยได้น้อย
เพิ่นเฮ็ดกินนี่ลูก
อืม
เพิ่นทำกิน
อ๋อแค่ทำกินเฉย
ทำกิน
ใช่ไม่สามารถไม่สามารถขายที่ได้แต่ว่าสามารถเก็บผักขาย
เก็บผักขาย
ถ้าสมมุติเห็นเห็นเห็นบ้านพ่อทาไหมมันมันตรงกับบ้านพ่อทาพ่อ
เออ
ๆอ่า
ทาก็เอาตรงล็อกนั้น
นั่นแหละ
อืม
ถ้าใครอยากได้ก็เนี่ยสมมุติเราอยากได้ไหมเราก็ไปถางเอาน่ะ
แล้วปลูกอะไรดีอะ
ปลูกสตรอเบอรี่
ปลูกบักอื้อ
เอาสตรอเบอรี่ก็ปลูกได้ที่น่ะ
ปลูก ปลูก อากาศนี่นี่ต้องต้องต้องถาม
ปลูกบักเล็บแมวไปจั่งซั้น
ปลูกเล็บแมว
บักหวดขาไปจั่งซั้น
นี่นี่เนี่ยอ่าขอพ่อฝากไว้ด้วยถ้าลูกทำโครงการพ่อทำโครงการนี่แหละอ่าคันเขื่อนป้องกันน้ำท่วมชุมชนที่อยู่อาศัย นั่นแหละ ให้มันไปผนึกกับในส่วนของที่พ่อนำเสนอของกรมชลประทานไป
เดี๋ยว วันไหนวะ
อืม
วันวันจันทร์ไหม
เรายังมาจำมาจัน
วันจันทร์
เราลงมาอีกทีวันอังคารเหรอ
วัน
แล้วโครงการที่พ่อเสนอของชลประทานมีข้อเสนอเป็น
ไม่รู้เออเออยังไม่แน่ใจเนาะ
เอาละกินน้ำละ
แนวทางยังไงครับ
ก็แนวทางเนี่ยที่คุยกันนี่แหละ
ก็คือ
เป็นคันเขื่อนเนี่ย
เอาเป็น
เนี่ยพ่อ
ป้องกันแล้วก็มีคนเดินวิ่งออกกำลังกายได้
พูดง่ายๆคือเดี๋ยวเราเอาแม่แบบพ่อไป
อืม
เนี่ยแม่แม่แบบโครงการไว้เพราะว่าหนึ่งมันมีอยู่ในแผนพัฒนาอยู่แล้ว ถ้าสมมุติมันจะได้ประโยชน์ทั้งสองก็คือได้
เอือ เอาเหรียญมาเปียกหมาแท้บัดนี้
เราเราได้เขียนโครงการ
อืม
แล้วแล้วเราเอาเอกสารทุกอย่างมาให้พ่อ
ไอฟิว
อืม
ถ้าถ้าสมมุติมันสำเร็จ คนในชุมชนจะได้ไปต่อ
ได้ประโยชน์แล้วก็ได้ไปต่อด้วยเป็นแลนด์มาร์คเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ได้
แล้วเราจะดูของเราจะดูแบบโครงการอื่นด้วยไหมล่ะ ดูเอา
ก็เราถ่ายไว้แล้วไง
ก็ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายถ่ายถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปปรึกษาดู
ไม่
เออเราต้องไปปรึกษากับอาจารย์อยู่ดี
แบบฟิลว่าโครงการที่ยังไม่ผ่านอ่ะเอาถ่ายยังอันสามอ่ะ
ถ่ายหมดแล้วค่ะ
ก็
เดี๋ยวเล่มนี้ ลูกเอาติดตัวไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอามา
เอาติดตัวเลย
ก็นี่ไงก็มีโครงการตั้งเยอะ
เบ้ยมันมีโครงการต้องเยอะแต่คุณ
แต่เข้ามา
มันคนละ
ดูเนี่ย
ก็ใช่ไง
หมู่บ้านไง
มันคนละหมู่บ้าน
คนละหมู่บ้าน
คุณจะไปเฮ็ดโครงการในหมู่บ้านเขาได้ติ
แล้วแล้ว มันเล่มเล่มย่อยเล่มเล็กมันมีอยู่เดี๋ยวพ่อจะหาอีกทีนึง
อืม เดี๋ยวเรา
เอา
เอาข้อมูลพวกนี้ไปเฉลี่ยดู
โอเค แล้วเราจะเอาไปด้วยเหรอ
แล้วทุกทีหมายถึงว่าสองห้าหกหนึ่งงบประมาณห้าหมื่น
อืม
มันมันมันจะมีมันมันจะมีถึงหกเจ็ดนะนั่นหกเจ็ดหกแปด
หกสอง หกหกห้า
เดี๋ยวพ่อจะหาเล่มย่อยเล่มเล็กอีก
อืมได้ได้ได้ครับผม
เดี๋ยวยังไงพวกหนูน่าจะต้องเข้ามาอีกอยู่ดีนะ
ใช่ครับเพราะถ้าถ้าสมมุติอาจารย์บอกว่าทำได้ผมก็ต้องมาคาดการณ์งบประมาณกับพ่ออีกว่ามันจะใช้เท่าไหร่
ไม่น่าจะต้องมาเขียนกับพ่อ
เออมานั่งเขียน
เออเออ
เออนั่งเขียนกับพ่อ
กับพ่อนี่แหละ เพราะว่าหนึ่งมันจะได้ปรึกษาพ่อเพราะว่า ก็เหมือนอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติโครงการพ่อจะเอาไปต่อจริงๆอ่ะก็คือพ่อไม่ต้องทำอะไรพ่อก็ถือเอกสารนี้ไปให้เขาเลย
ยื่นไปในงานยื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดไป
โอเคครับพ่อ ตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้ว เราก็จะได้
เราต้องไปปรึกษาก่อนนี่
ใช่ปรึกษากันแล้วก็ปรึกษาอาจารย์
นี่แหละสิ่งที่ต้องการของชุมชนในชุมชนคือ
โอ้ยว่าซั่นมันว่า
ถ้าสมมติถ้าสมมติไอ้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 ตัวเนี้ยไม่ผ่านเราก็ค่อย
มันบอกว่าโอ้ย ห้องกินอยู่เบิดมื้อ
เออเราค่อยมาไล่
ค่อย
เออ
เรียง
ค่อยไล่
ค่อยไล่ไล่เรียง
ค่อยไล่หาตัวนี้แหละที่มันยังไม่ทำอ่ะ
อืม
ได้ได้ได้ครับพ่อ
อันนี้คือยังไม่ได้ทำหมดเลยใช่ไหม
มันมัน
มันมันจะมีบางตัวที่ทำแล้วนะ
อ๋อมันมีบอกอยู่ใช่ไหม
ทำทำแล้วสำเร็จแล้วเนี่ยแบบลงท่อแล้วเนี่ย
อ๋อมันจะมีบอก
อืม
พ่อติ๊กถูกไว้อยู่
โอเค
อันอันติ๊กถูกนี่คือสำเร็จแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่
โอเคครับ
ไปกินข้าวน้ำแม่มาเด้อบัดนี้
โครงการก่อสร้างถนน พส
ครับผม
ร
ลงระบายน้ำก็อันนี้นะ
เออนี่นี่นี่
ที่แบบที่แบบว่าแม่พลอยบอกว่า
ร่องร่องระบายน้ำที่ชาวบ้านเสนอมา
ฝนตกนิดเดียวน้ำก็ขังขัง
เออร่องระบายน้ำน่ะมันยังไม่ได้ทำแต่ แต่มันมันไม่ มันก็สำคัญก็สำคัญอยู่แต่มันไม่เท่าน้ำเข้ามาท่วม
ค่ะ
อยากจะแก้ป้องกันปัญหาตรงนั้นก่อน
เราต้อง
ได้ได้
เหมือนเห็นที่เราเรียนวันนั้นไหมที่เขามาไล่เรียงว่าอะไรสำคัญ
ที่
เออนั่นแหละผม
อะไรสำคัญ
ใช่
ผมก็เลยคิดอยู่ว่าหรือว่าเราจะไปทำเป็นอย่างนั้นแล้วก็ มาไล่มา
เออ ได้นะแต่เออ
เออ มามามาให้คะแนนแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเรียงมา
อืม
แล้วก็มาให้แบบให้พ่อให้คะแนนให้แต่ละ
เราบักกะบาน
เออ
คนให้คะแนน
เขาไปใส่
อืม
โอเคครับพ่อขอบคุณครับ
บ่ได้ไปมาลูก
ไม่เอาไป
ถ่ายไปละ
ถ่าย
ลูกย่านเฮ็ดเสีย
เออเดี๋ยว
ก็เดี๋ยว
ไปนะหรอกอยู่ห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอสหา
อยู่ห้องสมุดหนังสือกับกองเต็มเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอสหาเล่มเล่มเล่มเล็กไปหา
ครับ
ได้
เดี๋ยวเอาไว้พอไปถ้ามีแนวอะไรใส่ครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปเก็บข้อมูลไว้
อืม
เดี๋ยวซุ่มลูกเฮ็ดเสีย <laughs> เพราะว่า
เอกสารพ่อก็หลายหลาย
อยู่ห้องนี่มันก็
ขนออกจากรถนี่คราวเดียวก็เต็ม
บ่สร้างกันดอกเดี๋ยวให้เฮียนไปเบิ่ง
ขนออกจากรถคราวเดียวก็เต็ม
อยู่ห้องก็เป็นแบบเทิงใบงานเทิงอิหยังแบบ กระดาษโน้ตน้อยๆแน่ๆจั่งซี้แหมพ่อก็ ห่าลางเที่ยไปนั่งเรียนอาจารย์สั่งมาก็เขียนเขียนไว้กลับมาห้องก็ กองไว้จั่งซี้แหมพ่อแบบ
อืม
ห่าลางเที่ยนี่ แนวข้อสอบอยู่ในนั้นหาฮอดบ่พ้อ
อืม
เห็นไหม
เฮ็ดใหม่ เผลอเผลอก็ขี้เดาอ่านอ่านบ่ถูกเรื่องไปสอบ
เดาได้ได้
ญ้อน
เอาขยับไปหน่อยได้ไหม
เสยอยู่ติ
เอ้อบ่ได้
ได้
เดาก็ได้เสยล่ะติ
ตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ทันได้เข้ามหาลัยมานี่ไม่เคยจับหนังสืออ่านแม้แต่นิดเดียว จนว่าเข้ามหาลัยมา หัวหัวแต่ได้จับอ่านหนังสือเที่ยแรก
เออที่
แบบจริงจัง
ที่ที่นิสิตนักศึกษาเอ่อพวกลูกๆกลุ่มนั้นมานั่น
ครับ
พ่อก็บ่อยากไปแทะคักหรอกเพราะว่าหนึ่งมันอาจจะเป็นปัญ